สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆเคยกลุ้มใจหรือว่าสงสัยไหมครับว่ายาคุมกำเนิดหรือว่า birth control pill มีส่วนทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเปลี่ยนไปไหม และสามารถทำให้เราอ้วนขึ้นได้จริงหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเคยสังเกตว่าก่อนหน้านี้น้ำหนักเราอาจจะนิ่งๆ กินอะไรเข้าไปเท่าไหร่น้ำหนักก็เท่าเดิมหรือว่าไม่อ้วนขึ้น แต่พอเรากินยาคุมไปได้สักพัก น้ำหนักกลับดีดขึ้นมาประมาณ 4-5 กิโลกรัมภายในระยะเวลาแค่ 1-2 เดือน เสื้อผ้าก็เริ่มคับขึ้นเริ่มใส่ไม่ได้ และแถมพอเราจะเริ่มไดเอทและออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาจากการกินยาคุม น้ำหนักก็ลดลงยากมากๆ หรือว่าไม่ลดลงเลยเป็นต้น ประเด็นก็คือไม่ว่าเราจะกินยาคุมกำเนิดยี่ห้ออะไร หรือกินยาคุมเพราะไม่อยากตั้งครรภ์อยากจะปรับฮอร์โมนให้อยู่ในภาวะปกติ ลดการตกขาว และช่วยปรับให้ผิวสวยขึ้นก็ตาม มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้ โดยเฉพาะน้ำหนักตัวของเราที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาได้ วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่ายาคุมกำเนิดมีส่วนทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเปลี่ยนไป และทำให้เราอ้วนขึ้นได้ไหม และเราจะมีวิธีลดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาจากการกินยาคุมได้ยังไงบ้าง ตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าการที่น้ำหนักเราเพิ่มขึ้น เริ่มใส่เสื้อผ้าไม่ได้ เริ่มมีคนทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้สุขภาพจิตเราแย่ลง รู้สึกรำคาญอึดอัด และเวลามองดูตัวเองในกระจก ก็อาจจะเครียดกับหุ่นตัวเองได้เป็นต้น โดยเฉพาะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาจากการกินยาคุมกำเนิด พอมันดีดขึ้นไปแล้วมันก็อาจจะลดยากมากๆ หรือพอเราเริ่มมีวินัย และเริ่มทำตามคำแนะนำที่เขาบอกว่าจะสามารถลดความอ้วนได้ดี น้ำหนักเรากลับไม่ลดลงอีกเลยเป็นต้น แต่คำถามคือจริง ๆ แล้วการที่เราอ้วนขึ้น มันเกิดจากการที่เรากินยาคุมแล้วฮอร์โมนเพศเราเปลี่ยนไป หรือว่าการใช้ชีวิตของเราและการไดเอทของเราเปลี่ยนไปกันแน่ เพราะงานวิจัยส่วนใหญ่สรุปมาตรงกันครับว่าการกินยาคุมกำเนิดจะไม่มีผลโดยตรงทำให้เราอ้วนขึ้น หรือทำให้ร่างกายเรามีไขมันมากขึ้นโดยตรง สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นะครับนั่นก็คือในช่วง 1-2 เดือนแรก ร่างกายเราอาจจะมีอาการบวมน้ำมากขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1-2 กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักที่เกิดจากอาการบวมน้ำจะไม่ใช่น้ำหนักตัวเราจริง ๆ และมันจะหายไปในที่สุดครับ ดังนั้นคำถามคือยาคุมกำเนิดจะทำให้เราหิวบ่อยและกินอาหารเยอะขึ้นกว่าปกติได้ไหม โดยทั่วไปนะครับการที่ร่างกายเรามีอาการบวมน้ำมากขึ้น น้ำหนักก็จะดีดขึ้นมาได้เร็วมาก และมันอาจจะทำให้เรามีความเครียดมากขึ้น ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเราอาจจะหิวบ่อยและกินอาหารหวานๆเพิ่มมากขึ้น แถมฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับยังอาจกระตุ้นให้ร่างกายสะสมไขมันหน้าท้องเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เหตุผลต่อมาที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ากินยาคุมแล้วอ้วนขึ้นก็คือฮอร์โมนโปรเจสตินที่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์อาจจะทำให้เราหิวบ่อยเพิ่มมากขึ้น และกินอะไรแล้วไม่ค่อยอิ่ม และแถมฮอร์โมนเอสโตรเจนก็อาจจะทำให้ร่างกายเรามีอาการบวมน้ำได้อีกด้วย แต่งานวิจัยในปี 2012 พบว่าปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนในยาคุมกำเนิดอาจจะมีแค่ประมาณ 20-50 ไมโครกรัมเท่านั้น ซึ่งจะน้อยมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับยาคุมกำเนิดที่ผลิตในปี 1950 ที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากถึง 150 ไมโครกรัม ดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆครับที่การกินยาคุมกำเนิดจะทำให้เราอ้วนขึ้นหรือว่าร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น ความเป็นไปได้ก็คือในช่วง 1-2 เดือนแรก ร่างกายเราจะมีอาการบวมน้ำมากขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักเราดีดขึ้นมาได้ และนักวิจัยก็พบด้วยนะครับว่ากลุ่มผู้หญิงที่กินยาคุมจะมีอาการบวมน้ำและน้ำหนักก็สามารถดีดขึ้นมาได้ประมาณ 1-2 กิโลกรัมในช่วง 6-12 เดือนแรกที่เริ่มกินยาคุมด้วย ดังนั้นเราต้องมาดูครับว่าการที่ร่างกายเราบวมน้ำมันอาจจะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นมาไหม หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างที่อาจจะทำให้น้ำหนักเราดีดขึ้นมาได้ และนี่คือ 4 เหตุผลหลักที่น้ำหนักอาจจะดีดขึ้นมาระหว่างที่เรากินยาคุมครับ 1 ก็คือ schedule หรือว่าเวลาเราอาจจะเปลี่ยนไป เพราะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ เวลาทำงานมันก็อาจจะเปลี่ยนไป ซึ่งก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าใช้ชีวิตแบบเหนื่อยนิ่ง โดยเฉพาะการนั่งนานๆในแต่ละวัน ซึ่งก็อาจจะทำให้เราหิวบ่อยและร่างกายเผาผลาญพลังงานน้อยลงด้วย และแถมการนั่งนานๆนะครับอาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกตัว แถมยังมีความเสี่ยงที่จะมีอาการของ Office Syndrome อีกด้วย 2 ก็คือพฤติกรรมการกินอาหารที่เปลี่ยนไป เพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่าการที่เราจะสามารถลดน้ำหนักได้ดี และไม่กลับมาอ้วนอีกนั้น เราควรเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยเฉพาะอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน ไขมันดี เส้นใยอาหาร และคาร์บเชิงซ้อน ประเด็นก็คือการที่เรากินอาหารข้างนอกบ่อยๆ หรือไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเอง แคลอรี่ที่เกินมาเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราสังเกตว่าเราหิวบ่อย เริ่มกินอาหารขยะเยอะขึ้น เราอาจจะเริ่มบันทึกอาหารที่กินในแต่ละวัน และควรเริ่มทำอาหารกินเองด้วยดีกว่าครับ 3 ระบบเผาผลาญอาจจะทำงานช้าลง เพราะการที่เรามีอายุมากขึ้น การที่เรากินอาหารน้อยเกินไปจนร่างกายขาดสารอาหาร และร่างกายเราเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ก็จะมีผลต่ออัตราการเผาผลาญหรือว่าการทำงานของระบบเมแทบอลิซึมที่ช้าลงด้วย ซึ่งอัตราการเผาผลาญที่ลดลง ร่างกายเราก็จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้น้อยลง สะสมไขมันมากขึ้น และน้ำหนักก็อาจจะดีดขึ้นมาได้เหมือนกันครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่เราควรกินอาหารที่มีโปรตีนสูงๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ได้โปรตีนประมาณ 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน และเราก็ควรเริ่มออกกำลังกายแบบออกแรงดันเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ และเพิ่มอัตราการเผาผลาญด้วยประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ 4 ก็คือเราอาจจะมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นจากการเล่น weight training ถ้าเพื่อนๆเริ่มกินโปรตีนมากขึ้น และเริ่มเล่น weight training มากขึ้น เราก็จะมีความแข็งแรงและมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ซึ่งการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น น้ำหนักบนตาชั่งอาจจะไม่ลดลงเลย หรือบางทีอาจจะเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำไป แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ้วนขึ้นนะครับ เพราะว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีความหนาแน่นมากกว่ามวลไขมันนั่นเอง ต่อมามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะแพ้ยาคุมกำเนิดจนอ้วนขึ้น จากการศึกษาพบนะครับว่าผู้หญิงจะมีความเสี่ยงที่จะอ้วนขึ้นจากยาคุมกำเนิดน้อยมากๆ ยกตัวอย่างเช่นนักวิจัยเขาพบว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกินอายุ 18 ปี พอกินยาคุมแล้วก็จะไม่อ้วนขึ้นด้วยเป็นต้น ดังนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเราอ้วนขึ้นเพราะกินยาคุมกำเนิดและมีอาการข้างเคียงอื่นๆ โดยเฉพาะการมีสิว มีอาการปวดหัว และมีอารมณ์เหวี่ยงวีนบ่อยขึ้น เราอาจจะเข้าพบแพทย์เพื่อขอคำแนะนำก่อนดีกว่าครับ และนี่คือ 3 วิธีลดความอ้วนจากการกินยาคุมกำเนิด อย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอครับว่าในการที่เราจะสามารถลดน้ำหนักและลดไขมันได้ดีนั้น เราควรเริ่มปรับเปลี่ยนที่พฤติกรรมการกินอาหารของเราก่อนเป็นอันดับแรก โดยเฉพาะการกินอาหารที่เป็นธรรมชาติที่มีโปรตีนสูงๆ เพราะว่าโปรตีนจะเข้ามาช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อและลดความอยากอาหารไปในเวลาเดียวกันด้วย สิ่งสำคัญต่อมาก็คือเราไม่ควรกินน้อยๆเพื่อให้น้ำหนักลดลงเร็วๆ หรือน้ำหนักที่ลดลงนะครับควรจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 กิโลกรัมต่อเดือนเท่านั้น ทิปที่ 1 ในการลดน้ำหนักก็คือเราควรตัดน้ำตาลหรือว่างดอาหารหวานๆไป เพราะเราจะสามารถกินอาหารที่มีแป้งสูงๆ เช่นขนมเค้ก พิซซ่า และขนมเบเกอรี่ได้ทีละเยอะๆ โดยไม่รู้ตัว และพอเราหยุดตัวเองไม่อยู่ เราก็อาจจะเสียใจกลับมาโทษตัวเองอีกด้วย ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราเริ่มกินอาหารที่มี carb เชิงซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ควินัว และขนมปังโฮลวีต เราก็จะรู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น และกินอาหารน้อยลงโดยอัตโนมัติ 2 เริ่มกินโปรตีนไขมันดีและผักเพิ่มมากขึ้น เพราะอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าการกินโปรตีนจากอาหารที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก จะช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้นไม่หิวบ่อย เพิ่มอัตราการเผาผลาญและช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้เร็วและก็ง่ายขึ้น ต่อมาผักทุกชนิดเพื่อนๆสามารถกินได้เลยโดยไม่ต้องจำกัดปริมาณ และเราก็ควรมีผลไม้หลังอาหารภายใน 30 นาทีประมาณ 5-6 กำปั้นด้วย ส่วนไขมันดีเราควรเน้นไปที่น้ำมันมะกอกและน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็นเป็นหลักก่อนดีกว่าครับ ถ้าเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือเนย เราก็อาจจะกะปริมาณให้ดี เพราะว่าแหล่งไขมัน 2 ชนิดนี้อาจจะมีไขมันอิ่มตัวสูงกว่าเพื่อนนั่นเองครับ 3 เริ่มบริหารเวลามาออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น จริงอยู่ครับการที่เราจะสามารถลดน้ำหนักได้นั้น เราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกาย แต่การออกกำลังกายโดยเฉพาะการสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วย weight training จะช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ดีขึ้น ไม่เสี่ยงที่จะกลับมาโยโย่และมีหุ่นที่ lean สมส่วนให้เราภูมิใจและก็ดีใจได้ในที่สุด แถมการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายเราจะเริ่มเผาผลาญพลังงานแคลอรี่เพิ่มมากขึ้น และลดความเสี่ยงที่ระบบเผาผลาญเราจะพังระหว่างการลดน้ำหนักครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าในการกินยาคุมกำเนิดมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้ โดยเฉพาะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงแรก แต่ถ้าน้ำหนักเราดีดขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ควรเข้าพบแพทย์เพื่อขอคำแนะนำดีกว่าครับ เพราะบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดที่กิน หรือว่าอาจจะตรวจเช็คร่างกายสุขภาพใหม่ได้เป็นต้น ต่อมาถ้าเราอ้วนขึ้นจากการกินยาคุมแล้ว เราก็ควรเริ่มให้เวลากับร่างกายเราเริ่มมาดูอาหารที่เรากินในแต่ละวัน และควรเริ่มบริหารเวลามาออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการเล่น weight training เพื่อปรับอัตราการเผาผลาญและสร้างมวลกล้ามเนื้อครับ เพื่อนๆเคยกินยาคุมแล้วน้ำหนักดีดขึ้นมาไหมครับ และน้ำหนักดีดขึ้นมากี่กิโลกรัม ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน 3-6 เดือนนี้ add ไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ